สองฝั่งถนนพญาไทช่วงแยกปทุมวันร่มรื่นไปด้วยเงาของต้นไม้ ต่างจากถนนหลายสายในกรุงเทพที่มีสายไฟพาดผ่านจำนวนมากอย่างรกรุงรัง นี่เป็นส่วนหนึ่งในโครงการเปลี่ยนสายไฟฟ้าลงใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงที่ใช้งบประมาณนับพันล้านบาท ซึ่งทำแล้วเสร็จในพื้นที่สีลม พญาไทและปทุมวัน โครงการนี้เกิดขึ้นมานานกว่า สิบ ปีแล้ว เปลี่ยนสายไฟลงใต้ดินได้เพียง สามสิบห้า กิโลเมตรซึ่งน้อยมากหากเทียบกับพื้นที่รับผิดชอบที่มีมากกว่า สามพัน ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันเจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำงานในพื้นที่สุขุมวิท ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปลายปีนี้
ช่วงกลางดึกที่หลายคนนั้นเดินทางกลับบ้านเพื่อไปพักผ่อนนะครับ แต่สำหรับเจ้าหน้าที่ของกฟน.นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นทำงานสำหรับคืนนี้ ในการนำสายไฟที่อยู่ตลอดเส้นสุขุมวิท ยี่สิบสี่ นี้ลงไปไว้ใต้ถนนเส้นนี้ครับ
การเปลี่ยนสายไฟลงใต้ดินของถนนเส้นนี้เริ่มมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา ทีมช่างเจาะถนนลึกลงไป หกสิบ เซนติเมตร เพื่อวางแนวท่อร้อยสายไฟ แต่ละช่วงจะใช้ท่อมากกว่า สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เส้น การเปลี่ยนระบบสายไฟบนดินเป็นระบบใต้ดิน ไม่ต่างจากการสร้างระบบสายไฟฟ้าขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เพราะจะต้องสร้างท่อและบ่อพักใต้ดินให้เสร็จก่อน จากนั้นจะเชื่อมกระแสไฟฟ้าลงในระบบใต้ดิน ก่อนจะรื้อสายไฟด้านบนและถอนเสาไฟออกแต่ละโครงการจึงใช้เวลานานนับปี
แนวสาธารณูปโภคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่อ สื่อสารนะครับประปาและก็ท่อระบายน้ำนะครับซึ่งในพื้นที่ถนนเนี่ยจะมีพวกนี้วางอยู่นะครับแล้วเราเนี่ยมาก่อสร้างทีหลังเราก็ต้อง ทำการสำรวจนะครับแล้วก็ออกแบบบ่อพัก แนวท่อและสายเนี่ยให้ ให้หลบปัญหาพวกนี้นะครับครับผมครับ
หลายๆโครงการ
ผอ.ฝ่ายบริหารโครงการกฟน.บอกว่าหลายครั้งประชาชนร้องเรียนเพราะทีมช่างทำงานในช่วงกลางคืนมีเสียงดังรบกวนแต่ก็ยืนยันว่าโครงการนี้จะต้องเดินหน้าต่อ
โครงการเราเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการทำงาน โครงการโครงการหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานมาก ประมาณ สามถึงห้า ปีถึงจะเสร็จในแต่ละช่วง ใช้เวลาหน่อย ต้องใช้เวลาหน่อย คงคือไม่ใช่ว่าภายในปี สอง ปีนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสักสิบปีขึ้นไปนะฮะเห็นแน่ๆฮะเห็นที่ไม่ไม่เห็นสายอย่างเงี้ยฮะ
กฟน.คาดว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าจะเปลี่ยนสายไฟลงดินให้ได้ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรในถนนสายสำคัญ เช่นรัชดาภิเษก พระรามสาม และย่านธุรกิจ ตามนโยบายของรัฐบาลที่เห็นชอบโครงการนี้ ในวงเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาท ระยะทางกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร รวมถนน สามสิบเก้า สาย เพื่อปรับทัศนียภาพและสร้างความปลอดภัยในระบบไฟฟ้าให้กับกทม.ในการเป็นมหานครแห่งการท่องเที่ยวของอาเซียน นิติเทพกิ่งชา สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน